ช่วงนี้เรามาคุยกับดรสุรัตน์จันทองปาน ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์นะครับ เพราะว่าเรื่องของการค้า ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดค่อนข้างมากเลยนะครับ มีผลกระทบแน่นอนต่อการค้า แล้วก็มีผลยังไงต่อเรื่องของระบบโลจิสติกส์บ้างนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระสวัสดีครับผมทุกท่านครับ ช่วงนี้เราก็ได้ยินข่าวค่อนข้างจะสับสน ผมก็ติดตามข่าวทั้งฝั่งไทยฝั่งกัมพูชา จริงๆแล้วผมมีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจที่กัมพูชาซึ่งคบกันมาเนี่ย ไม่น้อยกว่าสามสิบปีนะครับ แล้ว ความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ขาดสะบั้นอะไรกันนะฮะ
ครับ
แล้วอัปเดตกันตลอดเวลาว่าข่าวทางฝั่งนู้นเป็นไง ข่าวทางฝั่งนี้เป็นไง
อืม
นะครับ ที่ประเทศไทยเราเนี่ย เราเป็นคู่ค้าอันดับสามของกัมพูชารองจากจีนและเวียดนาม แล้วเป็นประเทศที่เราเราได้ดุลการค้าทุกปีนะเป็นเป็นแสนล้านนะครับ แล้วก็ตามแผนธุรกิจเนี่ยผมคิดว่ากัมพูชาน่าเป็นประเทศหนึ่งที่น่าจะเป็นอนาคตเรื่องการค้าชายแดน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ นะครับ เป็นเรื่องนั้นเราก็ไม่อยากไปยุ่งมันแค่แค่ติดตาม แต่ว่า นักธุรกิจของเราระหว่างสองฝั่งประเทศเนี่ยเราเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วเรามีความรู้สึกร่วมกันคือ
ครับ
ทำยังไงการค้าขายความเป็นอยู่ของประชาชนสองฝั่งเนี่ย จะมีความสุขค้าขายได้อย่างสะดวกนะครับ เราไม่เราไม่ค่อยจะ ให้ ความจริงเนี่ย ประเด็นชายแดนพวกนี้เนี่ยมันมันเป็นอุปสรรคในการค้าและธุรกิจเศรษฐกิจนะครับ ปกติเส้นทางการค้าขายระหว่างไทยกัมพูชามันมีสองเส้นทางหลักคือเส้นทางทางเรือ นะครับ ที่ ออกไปทางสีนุวิน แล้วก็บางรูทก็ไปสิงคโปร์เข้ามาที่พนมเปญ port พนมเปญเป็น river port นะครับ แล้วก็มีบาง route ที่ไปทางโฮจิมินห์หรือไซง่อน แล้วก็ trucking จากไซง่อนเข้าพนมเปญนะครับ แต่ทีนี้ผมพูดถึงความใกล้ชิดระหว่างไทยกับ กัมพูชาเนี่ยเส้นทางหลักที่เราใช้ประจำก็คือเส้นทางที่ผ่าน ไปทางอรัญประเทศนะครับอรัญประเทศถ้า ประชาชนก็จะ ผ่านด่านอรัญประเทศข้ามไปที่ปอยเปตนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่คาสิโนแหล่งบันเทิงอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเป็นทางรถบรรทุกเขาจะออกทางหนองเอี่ยนนะออกขวาไปนิดหนึ่งจากอรัญประเทศแล้วข้ามไปทางสตึงบท ซึ่งเป็นสะพานมิตรภาพที่ที่เปิดใช้งานเรียบร้อยอย่างดีนะครับ ก็เรามี shipment ออกไปทุกวันทุกวันนะครับ ทีนี้ ผมดูรายการสินค้าที่ส่งไปเนี่ยส่วนมากสิ่งที่ ที่ผมเกี่ยวข้องเป็นสินค้าอย่างพวก น้ำตาลทรายเครื่องดื่ม นะครับเครื่องดื่มอย่างพวก Energy Drink นะครับเคมีภัณฑ์อุปกรณ์รถยนต์เครื่องสำอางพวกนี้แต่ไม่น่าเชื่อพี่จิระว่า สินค้าที่ส่งออกไปกัมพูชาอันดับหนึ่งคืออัญมณี
อืม
เออเครื่องประดับ นะผมไปเช็คดูเพราะว่าผมอยู่คุ้นเคยเรื่องของ ชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์เราส่งไปกัมพูชาที่ที่ที่ผมดูแลอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คอนเทนเนอร์ต่อเดือนเนี่ยนะค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะใช้เส้นทางนี้ ทีนี้เมื่อมีการ ปิดชายแดน มันไม่ใช่เฉพาะสินค้าลูกค้าที่ใช้ ใช้ผ่านบริษัทที่ผมดูแลอยู่ แต่เพื่อนฝูงที่เคยดูแลเส้นทางนี้มีปัญหา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย วันๆเราคุยเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องของ การขนส่งสินค้าเราจะเลือกเส้นทางไหน นะครับแล้วก็ยังมีข่าวลือมากมายว่าประเทศ
แต่ครับเอ่อ ปิดปิดด่านนี้หมายความว่าการค้าขายเป็นศูนย์เลยหรือเปล่าฮะ
การค้าขายผ่านแดนเป็นศูนย์ครับผ่านแดนคือหมายถึงทางบก ทางบกที่มีเส้นทางประมาณเจ็ดช่องทางแต่ว่าช่องทางหลักมันอยู่ประมาณ
ครับครับ
สองช่องทางหลักที่ที่หลักๆนะครับเกินครึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะผ่านอรัญประเทศ ผ่านประเทศก็คือผ่านหนองเอี่ยนไปสตึงบทแล้วก็ วิ่งเข้าภายใน เขมรนะครับแล้วอีกเส้นทางหนึ่งคือไปทางคลองใหญ่คลองใหญ่ที่ที่หาดเล็กนะข้ามไปทางเกาะกง สองเส้นทางหลักเนี่ยเป็นเป็นสอง border crossing point หลัก แต่ก็มีเส้นทางอื่นอีกนะครับประมาณเจ็ดเส้นทาง ที่ลองลองลงมานะครับก็ก็เป็นการค้าชายแดนที่ผ่านอยู่เมื่อมีการปิดชายแดนปุ๊บสินค้าผ่านไม่ได้เลยจบ การขนส่งทางบกจบสนิทนะครับจบสนิท นะฮะ
ใครเดือดร้อนมากกว่ากัน
นี่คือ
ใครเดือดร้อนมากมากกว่ากันนะเขาหรือเรา
ถ้าเดือดร้อนเนี่ย ทางกัมพูชาเดือดร้อน
อืม
ถ้าเสียโอกาสไทยเสียโอกาส
ไม่
เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ย
อืม
supply จากไทยเข้าไปเพื่อประกอบ
ครับ
นะฮะเป็น เอฟ จี ที่ที่ทางฝั่งกัมพูชา คิดดูว่าถ้า material supply จากฝั่งไทยเข้าไปไม่ได้เนี่ยไลน์ผลิตหยุด นะครับแล้วของพวกนี้ผลิตก็เพื่อส่งออก
อืม
นะฮะเศรษฐกิจกัมพูชาจะมีปัญหา นะฮะ
เขาสั่งจาก
สินค้าอุป
จีน สั่งจากเวียดนามมาชดเชยได้ไหม
ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าอุปโภคบริโภคมันทดแทนกันไม่ได้ทันทีนะครับอย่างแผนการผลิตเนี่ยอย่างรถยนต์อย่างเครื่องจักรอะไรหลายอย่างเนี่ยครับ มันมันมันต้องวางแผนไปแล้วว่าวัตถุดิบมาจากไหนเขาต้องสั่ง จากต้นทางซัพพลายเออร์ต้อง contact กันปีๆว่าจะ supply ยังไงแล้ว คุณภาพเป็นยังไงนะครับเพื่อ supply กันผลิตกันแต่ละเดือน หยุดทันทีปุ๊บมันทดแทนไม่ได้หรอก นะครับอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยแน่นอนเลยมันทดแทนไม่ได้ มีอย่างเดียวคือรายผลิตหยุดนะครับเพราะว่ามันวางแผนแล้วก็พาดมันมันกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้คนเดือดร้อนจะเป็นกัมพูชาคนเสียโอกาสคือคนไทย เพราะคนไทยค้าขายกัมพูชาได้กำไรเป็นแสนล้านต่อปีเราจะเสียโอกาสนี้ไป นะครับ น้ำมันอะไรหลายอย่างจากไทยเข้าไปนะครับ เพื่อนผมทำปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาเขามีปั๊มของปตทมาสามปั๊ม ก็โทรมาคุยกับผมว่า ยังไม่มีทางออกเลยตอนนี้ผมก็บอกว่าขายกาแฟไปก่อนแล้วกันนะขายกาแฟไปก่อนแล้วกันอเมซอนไปก่อนนะน้ำมันก็รอไปก่อนก็ได้ยินข่าวว่าทางกัมพูชาก็วิ่งไปทางจีนทางสิงคโปร์ไม่รู้จะชดเชยได้ขนาดไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่ทีนี้มาพูดถึงลูกค้าที่อยู่ประจำเนี่ยลูกค้าที่
ครับ
ทำพวกอุปกรณ์การเกษตรลูกค้าที่ทำการเมนต์ที่ส่งวัตถุดิบจากประเทศไทยเข้าไปกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนหนัก นะครับ
ครับ
เดือดร้อนหนักคือไม่มีวัตถุดิบไม่มี part เข้าไป supply ในประเทศ นะครับ แต่ว่าผู้ส่งออกเนี่ย เขาเสียโอกาสแต่เขาไม่เดือดร้อนนะประเทศไทยเราไม่ไม่เดือดร้อนขนาดนั้นนะฮะ
อืม
แล้วทีนี้ทางออกของเราในฐานะที่เราเป็น Logistics Service Provider เนี่ย
อาจารย์ครับ
เราก็มองทางครับ
อ่าก่อนอื่นเนี่ยคนคงจะอยากจะถามว่าระหว่างอธิปไตยศักดิ์ศรีประเทศกับการค้าเนี่ยเราต้องเลือกไหมว่า อะไรมาก่อนมาหลัง
คือคือมันไม่ใช่ A and B นะครับ ไม่ใช่ A and B ใช่ไหมระหว่างนั้นเราก็เลือกโอกาสทางการค้า แต่สุดท้ายถ้าต้องเลือก ประเทศชาติสำคัญที่สุดใช่ไหม
ครับใช่
อ่าสุดสุดท้ายมันมันมันก็ต้อง มันถึงช้อยต้องเลือกสุดท้ายมันมันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่าเราต้องเลือกอธิปไตยและประเทศชาติ แต่ข่าวเนี่ยเราต้องยุติธรรมทั้งสองฝั่ง เพราะมันเป็นเหมือน
อืม
ไอ โอ อ่ะ
อืม
Information Operation อ่ามันมันมัน ไอ โอ เออตรงนี้ Information ต้องมาสองฝ่ายเพราะว่าสงครามข่าวเนี่ยมัน
ครับ
ในเมื่อเราเราพยายามที่จะวิเคราะห์ให้มันตรงๆต้องมองทั้ง สองฝั่งว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนไม่จริงนะครับ
อืม
ถ้ามี bias ปุ๊บ ได้ยินปุ๊บ ลมออกหูหน้าแดงเลยเนี่ยมันมันมันก็จะไม่มีเหตุผล มันมันจะมี อย่างเดียวเลยว่าลุยอะไรประมาณนี้ครับ
แต่คำ คำคำพูดของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านก็ทำให้เราควันหลงจริงๆนะเวลาเขาพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยมันอดไม่ได้เรียกว่ามันสุมไฟเข้าไปในกอง ในกองสุมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในกองไฟมากกว่า
ผม ผมไม่อยากพูดนะแต่ผมมองแค่นี้ว่า ระบบการศึกษา ที่มาตรฐานเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมาทั้งรสนิยมและแนวความคิด นะครับ
อ่า
การศึกษาเนี่ย ถึงคุณจะมีเงินมีอำนาจแต่ระบบการศึกษาทำให้คุณมีรสนิยมในแนวความคิด อีกแบบหนึ่งสังเกตไหมว่าคนที่มีอำนาจร่ำรวยขึ้นมาโดยอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
รสนิยมจะไม่ค่อยเปลี่ยน
อืม
แล้วแนวความคิดจะไม่ค่อยเปลี่ยน นะครับอันนี้ อันนี้เราก็ดูแล้วกันว่าอะไรคืออะไรนี่นี่ผมผมมองภาพภาพรวมนะครับ
แต่เขามีอำนาจแล้วก็
แล้วทีนี้
แล้วก็มีผลต่อไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ เขาไงครับ
เอ่อ ถ้าถ้าเจาะไปตรงนั้นนะผมว่าคลิปหลุดเนี่ยเป็นประโยชน์กับนายกไทยเลยนะ ถ้างั้นผู้นำไทยไม่มีไม่มีอะไรแก้ตัวเลยนะ
อ่า
สังคมเนี่ย
เอาละครับ
สังคมเนี่ยจะไม่ไม่หันมา support เลยนะ
อืม
เพราะเพราะโดนเล่นโดนเล่นตรงนี้อยุติธรรมตรงนี้คุณเล่นแบบไม่มีมารยาทตรงนี้เนี่ยผู้นำไทยถึงถึงหายใจหายคอได้ต้องขอบคุณที่คลิปหลุดนะ
อืม แต่แต่เนื้อหา แต่เนื้อหาการสนทนาเนี่ยเป็นบทผลเสียต่อผู้นำเราตอนเนี้ย
เนื้อ เป็นส่วนตัว
วันพรุ่งนี้ วันที่ผมอยู่แถวอนุสาวรีย์ตอนนี้นะพรุ่งนี้ จะมีการชุมนุมใหญ่แถวเนี้ย
เอาเอาตรงนี้นะ คือ คุยส่วนตัว
ครับครับ
ผมคุยพี่เจระส่วนตัวเนี่ยผมคุยอะไรก็ได้ใช่ไหมผมมั่นใจว่าพี่เจระเนี่ยผมจะคุยอะไรสนุกสนานของผมก็ได้ครับพี่เจระ
ครับ
ผมมั่นใจพี่เจระไม่เอาเรื่องที่ผมคุยเนี่ย
อ่า
ไปเผยแพร่แน่ๆอันนี้เป็นความเคารพเชื่อมั่นส่วนตัวแต่วันดีคืนดีพี่เจระเรื่องผมไปคุยเรื่องเรื่องที่โจ๊กเรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่ง
อ่า
เป็นผลเสียขึ้นมาเนี่ย คนทำลายตัวเองคือพี่เจระ นะครับ คนที่เอาคลิปมาปล่อยเนี่ยทำลายตัวเอง
อืม
สังคมมาเห็นใจคนที่ถูกเนี่ยเอาอุตส่าห์ไว้ใจเรียกคุณลุงคุณลุงนับถือกันแล้วทำไมมาเล่นแบบนี้
อืม
ทั้งทั้งที่ตรงนี้เพื่อผลอะไรบางอย่าง
แต่คนไทยจำนวนไม่น้อยรู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเนื้อหาคำพูดเนี่ยออกไปในเชิงที่ว่า เพื่อประโยชน์นะต่อเขาต่อคนที่เป็นเป็นอะไรเป็นคู่กรณีกับเรา
ผมผมฟังแล้วด้วยความยุติธรรมนะยังไม่มีตรงนี้เอื้อประโยชน์นะ
ครับ
แค่บอกว่าอยากอยากได้อะไรให้บอกมายังไม่บอกว่าจะเอาอะไรให้ให้ประโยชน์อะไรนะ
อืม อืม อืมอืม
ลุงอยากได้อะไรบอกมาแล้วหลานจะจัดการให้คำว่าจัดการให้คือ
อ่า อ่า อืม
หลานหาทางออกให้ นะคุณจิระไม่ต้องไปฟังหรอกเพราะคุณจิระเนี่ยต้องการใช้คำพูดเท่ๆนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาคุยกันนะ
เป็นท่าที อ่า อืม
อันนี้เป็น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 ลีลาการเจรจาแต่ว่า เหมาะสมไหมนะฐานะผู้นำประเทศมันไม่เหมาะ แต่ฐานะคนสนิทสนมกันเนี่ย
ครับ
มัน มันไม่ควรจะมาเปิดเผย แต่ถ้าโทษจริงๆเนี่ย
อืม
รุ่นผู้ปกครองของผู้นำประเทศเราเนี่ยต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ สมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย จนถึงรัชกาลที่สี่เราแต่งตั้งกษัตริย์เขมรตลอดแล้วพวกผู้นำเขมรมาอาศัยเรา ในประวัติศาสตร์บันทึกว่าเรามีบุญคุณกับเขมรเรา control ได้ทุกอย่าง แล้วทำไมมายุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องไปอาศัยเขมรแล้วเขมรพยายาม
อืม
control เราคิดหรือว่าเขาไม่บันทึกประวัติศาสตร์ว่า
อืม
มียุคสมัยหนึ่งผู้นำประเทศไทยหนีมาพึ่งบารมีเขาคุ้มกะลาหัว
อืม
นะเสร็จแล้วเขาก็เอาคืน
อืม
นะครับเขาบอกว่านอนตรงไหนห้องน้ำตรงไหน
อืม
แล้วเหลืออะไรล่ะผู้นำประเทศต้องไม่หลุดไปหลุมนั้นใช่ไหมต้องไม่หลุดคุณไปนอนโรงแรมก็ได้ทำไมคุณไปนอนบ้านเขาอะนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่านี่นี่คุณคุณหลุดไปแล้ว ตรงนี้ที่พลาดต้อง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 ตรงนั้นเลยนะถ้าพลาดต้องพลาดตรงนั้น
อืม
ลูกมารับกรรมต่อถ้าพูดตรงไปตรงมานะ แต่ตอนนี้ในฐานะที่
อืม
เราคนของประเทศชาติ
ครับ
สิ่งที่ควรจะมาเล่นกันภายใน เราควรจะ back up กันสู้ก่อน
อืม
แล้วการเมืองภายในก็ให้ระบบมันมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ประชาชนก็เลือกคนที่เหมาะสมขึ้นมาว่า
อืม
นายกคนนี้เก่งไม่เก่งก็ให้ประชาชนคนเลือก ไม่ใช่กลุ่มกลุ่มคนหนึ่งมามามาจัดการ
ครับ
เพราะว่าในส่วนที่เขา loop เดิมคือคนที่มีอำนาจมากกว่านั้นจะมาจัดการ ประเทศไทยก็วนเข้า
อืม
loop เดิมนะครับ
อืม
ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะฮะ
เข้าใจ คือแยกไปเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะเจรจาจะต่อกรกันก็ว่าไปแต่ว่าอย่ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศใช่ไหมอย่ามาโยงกันมาก
ก็ว่าไป ต้อง เวลานี้เราต้องการความสามัคคี เพราะเราโดนเล่น
อืม
นะ
ครับ
ภายในต้องสามัคคีกัน แล้วปล่อยการเมืองไปตามสมเขาอยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ เขาเขาอยู่ไม่ได้ก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ใช่ไปเริ่มเกมเขาเขาบอกว่าอีกสามเดือนรู้เลยนายกคนใหม่ คุณมีสิทธิ์รู้ขนาดนั้นเหรอผมถามแค่นี้แล้วคุณเป็นใครไปกำหนดประเทศไทยต้องมีนายกคนนึงคนนี้ผมรู้แล้วแต่ไม่บอกชื่อโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเรายอมได้เหรอขนาดนั้นคนข้างนอกมากำหนดว่านายกต้องเป็นใคร
อ่า อ่า
แล้วกลุ่มคนที่กำลัง
อืม
อยู่ตอนนี้เนี่ยยอมรับได้เหรอที่ที่
อืม
ผู้นำนอกประเทศมากำหนดว่านายกไทยคนต่อไปคือใครภายในสามเดือน เรายอมได้เหรอผมถามแค่นี้ประเทศเรานี่ใหญ่กว่าเขาเท่าไหร่
อืม อืม
เจ็ดสิบล้านคนกับสิบเจ็ดล้านคนมันคนละเรื่องเลยคนละตำบลกับ
อ่า ครับ
จังหวัด ใช่ไหมครับโอเคอันนี้เรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้นะครับคือ เราเราต้องมองแบบไม่ไบแอสอะพี่จิระสังคมไทยต้องต้องต้องมองแบบ แยกแยะ แยกแยะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า ทำให้รัฐบาลพัง แล้วก็คือชนะชัยโยดีใจนี่คือชัยชนะของอะไร มันได้ประโยชน์อะไรผมถามแค่นี้ในที่สุด
อืม
ผมบอกรัฐบาลนี้ก็ต้องมีการเลือกตั้ง ไม่ช้าก็เร็ว
อืม
อาจจะสามเดือนหกเดือน มันต้องมีเลือกตั้ง เลือกตั้งนั่นแหละประชาชนเลือกมาจะเอาใครมาบริหารประเทศ
อืม
อย่าไป interrupt เขาประเทศไทยเนี่ยไม่เจริญเพราะว่า การเมืองไม่เป็นไปตามธรรมชาติ จะโดน
อืม
interrupt เป็นระยะระยะมันเลยมีการพัฒนา
อืม
โอ้อันนี้พูดการเมืองน่าจะยาวกว่าโลจิสติกนะพี่จิระนะ
ไม่เป็นไรการเมืองเดี๋ยวก็คงจะดูกันนะแต่ว่าเข้าใจทุกคนคงคนส่วนมากคงเห็นเหมือนกับอาจารย์ จะเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการที่มันถูกต้องนะแต่ว่า
ครับ ครับ
เรื่องการค้า มันจะทำยังไงช่วงนี้ในเมื่อถ้าการเมืองมันยังไม่มี solution
อืม ยี่สิบแปดเนี่ย ผมไม่อยากให้จุดติดนะ ผมไม่อยากให้ประเทศไทย ผมไม่อยากให้ประเทศไทยต้องต้อง ด้อยไปกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศเพื่อนบ้านเขาเขามองไปแล้วว่าจะไปแบบไหนไปจะเป็นไปตามนั้นเหรอเราเราขนาดนี้แล้วจะเป็นไปตามนั้นเหรอ
ครับ เราอาจจะเห็นว่าเขาโอ้เขาชุมนุมเรียกคนได้เยอะๆเป็นแสนเหมือนกันเราก็อยากจะโชว์แสดงพลังอันนี้ได้ไหม
อันนั้นเขาจ่ายเงินเยอะนะ นะจ่ายเงินเยอะนะนะแล้วเยาวชนเขาก็คุมกันไปเท่าไหร่แล้วก็จ่ายกันเท่าไหร่
อืม
อันนี้เนี่ยโอเคอาจจะมีค่าน้ำค่าอะไรมั่งแต่ว่า
อืม
ไม่อยากให้เป็นอ่ะถึงทำได้ก็ไม่อยากให้เป็นเอาเอาพอสมควรแล้วก็ก็จบแล้วให้กระบวนการการเมืองมันว่าไปตาม
อ่า อืม
step ของมัน
อืมอืม
พอแล้วล่ะยี่สิบแปดโชว์พลังให้ทุกคนสำนึกแล้วก็จบอย่าให้ถึงกับต้องประเทศไทยไปไม่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็เจ็บสาหัสแล้วเจ็บสาหัสแล้วนะครับ
อ่า อ่า
เอาไว้สู้กับต่างชาติก่อนชนะคืนมาว่ากัน
อืม
อ่าเอาอย่างนั้นก่อนนะครับทีนี้มาในเรื่องโลจิกถ้าพี่จะเล่าคุยเรื่องการเมืองในสามชั่วโมงในวันนี้พูดจริงมัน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 มีเรื่องที่คุยเยอะมาก
อืม อืม มัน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 เกี่ยวโยงกันอย่างอย่างแยกกันไม่ออกจริงๆไหมผมก็เลย
เกี่ยวโยงกันแน่นอนเกี่ยวโยงกันแน่นอนนะ
สงสัยว่า ไอ้ปัญหาการค้าระหว่างเรากับกัมพูชามันจะแก้ได้ยังไงในสถานการณ์ปัจจุบันอาจารย์เห็นทางออกไหม
โอเค มีทางออกเพราะงานอย่างผมต้องมีทางออก จะมีคนมาปรึกษาตลอดถ้ามีทางออกผมตกงาน
ครับ
ผมต้องมีทางออกตลอดนะถ้างานเขาไม่จ้างผมนะฮะ
<chuckles> ครับ
ทีนี้ทางออกตอนนี้ชายแดนปิด หลายคนเข้ามาวันสองวันเนี่ยผมรับโทรศัพท์หา
อืม
solution ให้แล้วไม่ solution เดียวจ้างทำด้วย
อืม
มันก็มีเส้นทางอยู่ สามสี่ เส้นทางที่จะไปในตอนนี้นะครับ
อืม
ในกรณีที่เขาไม่ประกาศแบนสินค้าไทยนะแบนสินค้าคือ custom ไอ้ไอ้ country origin เนี่ยเป็นไทยเขาหยุดเลยนะอันนั้นกลับบ้านนอนเลยไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเขาจะเช็คว่าถ้าผลิตในไทยแล้วห้ามเข้าเนี่ย ก็ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับแต่ก็มีทางทางออกอีกนะฮะทางออกอีกว่าจะทำไงต่อ ตอนนี้เนี่ยที่สรุปแล้วเนี่ย ชายแดนมาปิดปุ๊บ เราสามารถออกทางเรือ นะครับทางเรือเนี่ย
อืม
ทางเรือที่จากแหลมฉบังไปสิงคโปร์ย้อนกลับมามันธรรมดามากเขาทำมันมาเป็นสิบยี่สิบผมไม่ recommend เพราะทุกคนรู้แต่มันมี solution อื่นคือทางเรือปุ๊บใช้เรือชายฝั่งพักหลังผมพูดถึงเรือชายฝั่งเยอะเรือชายฝั่งธงไทยนี่แหละธงไทยมันสามารถวิ่งพม่าได้วิ่งไป
อืม อืม
กัมพูชาได้ ออกจากแหลมฉบังหรือออกจากศรีราชา ภายในไม่เกินห้าวันถึงศรีนุวิน
อืม
ศรีนุวินแถวศรีนุวินมันมีท่าเรือเอกชนเยอะแยะไปหมดไม่ใช่ โอ เอ็ม พีของเบียร์ช้างที่ทำไว้แล้วจากนั้นก็ใช้รถบรรทุกลาก
อืม
จากท่าเรือนั้นเข้าไปพนมเปญเข้าไปทุกเมืองในกัมพูชาได้ใช้เวลาเดินทางไม่เกินเจ็ดวันจากกรุงเทพถึงนั้น
อืม
ต้นทุนประมาณไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อตู้คอนเทนเนอร์
อืม
นะครับอันนี้บอกได้เลยถ้าคนที่ฟังรายการเนี่ยโทรหาพี่เจระผมหา solution ให้เพราะตอนนี้
อืม
แม้แต่คนปรึกษาผมไม่ใช่ลูกค้าผมก็ให้คำ คำให้ให้แนวทางเพราะว่าฐานะเป็น นักวิชาการเล็กๆนะฮะเล็กๆนะฮะนักธุรกิจเล็กๆนะครับก็ทำแบบนี้แบบนี้สิครับนะ แล้วเส้นทางนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้นี่มีเรือวิ่ง
แต่ว่า แต่ว่า สินค้า ออกไปในเส้นทางที่อาจารย์อาจารย์สามารถที่จะดูแลได้ใช่ไหม
ครับตอนนี้เขาห้ามเฉพาะสินค้าที่เป็นน้ำมันเป็นแก๊สและเป็นพวกพืชผักผลไม้ห้ามเข้าสินค้าอื่นไปได้นะครับตอนนี้ผมมี booking ทุกวัน
อืม
นะ booking ทุกวันแล้วผมก็แนะนำ
อืม
คนอื่นว่าไปเส้นทางนี้สินะลูกค้ารายใหญ่ที่ที่เขาไม่เคยเจอแบบนี้นะฮะไม่ต้องใช้ผมแต่ผมแนะนำว่าควรไปยังไง
อืม
เส้นทางนี้คือทางเรือ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งไปทางรถยนต์ สินค้าไทยเนี่ยใช้คอนเทนเนอร์วิ่งจากประเทศไทยผ่านประเทศลาว อาร์ สาม ออกจากมุกดาหารไปสุวรรณเขต ที่สุวรรณเขตเนี่ยเอารถเวียดนามมาต่อยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นรถเวียดนามวิ่งไปที่แดนสวรรค์ ฝั่งลาวข้ามไปลาวเบาของเวียดนามวิ่งลงใต้ผ่านดานัง
อืม
ผ่านลงไปทางโฮจิมินห์เลี้ยวขวาไปม็อกใบของเวียดนามข้ามไปบาเวตของกัมพูชารถกัมพูชามารับที่บาเวตวิ่งไปส่งของในกัมพูชาได้หมดชายแดนไม่ปิด
อืม
เส้นทางที่สองผมแนะนำสองเส้นทางนี้มีคนใช้เรียบร้อยแล้วมีคนใช้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอีก
อืม
route หนึ่งคือคุณใช้เรือจากประเทศไทยเนี่ยไป discharge ที่โฮจิมินห์เลยหรือแคบไหลหลังจากนั้น trucking จากโฮจิมินห์เข้าไปที่พนมเปญหรือภายในกัมพูชา
อืม อืม
solution นี้ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ปัจจุบันยังใช้ได้จนกว่าที่เขาจะประกาศว่าสินค้าที่ผลิตจากไทยแบนทั้งหมดอันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าแบนทั้งหมดทำไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะเพราะเพราะการค้าเนี่ยมันต้องต้องไม่มีการไม่มีการหยุดนิ่งนะครับ
อืม ครับ
solution นี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วทีนี้กรณีที่ค้าชายแดนพ่อค้าแม่ค้าที่ที่ค้าขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องการรับต้นทุนตรงนี้พี่จิระเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าของกัมพูชาข้ามไปที่ลาวข้ามไปที่จำปาสักที่ลาวมันมีเส้นทางหนึ่ง
อืม
อาร์ สิบสาม ใต้ที่ฝั่งลาวเขาเรียกว่าหนองนกเขียนข้ามไปฝั่งกัมพูชาเขาเรียกว่าสตึงสตึงเตรงสตึงเตรงนะสตึงเต็งในเมืองสตึงเต็งนี่ฝั่งไอ้ของของกัมพูชาพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชาข้ามมาซื้อของที่จำปาสักจำปาสักก็ห่างประมาณสักร้อยกว่ากิโลจากชายแดนกัมพูชามาซื้อสินค้าอะไรสินค้าไทย
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่ามันนั้นมักมี partner ที่จำปาสักสินค้าไทยขายเข้าไปจำปาสัก
อืม
แล้วกัมพูชามาซื้อที่นั่นเพราะว่าสินค้าไทยยังไงก็ตามเนี่ยคนกัมพูชาชอบสินค้าไทยมากแม้แต่บ้านท่านผู้นำยังใช้ตู้เย็นจากประเทศไทยยังไปเอ่อนะประหยัดไฟเบอร์ห้ายังติดหลาเลยในในห้องนอนนะฮะ
อืม ตู้เย็น ตอนนี้น่าจะเก็บไปแล้วฮะเดี๋ยวคนไทยนี่
คนกัมพูชา มันออกมาแล้วมันหลุดมันมันหลุดมาแล้วไงหลุดมาแล้วนะเขาเขา capture ไปแล้วคนกัมพูชาชอบสินค้าไทยมากนะฮะ
อืม
เลชั่นทหารเนี่ยก็กินมาม่า
ไม่แต่แต่ไอ้ที่ที่ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยการที่อ่ามีการใช้แนวทางประชานิยมเอ่อชาตินิยมหลักๆเนี่ยมันจะทำให้เขารังเกียจสินค้าเราไหมอ่า
คือชาวบ้านเขาไม่ได้อินไปกับผู้นำนะ
อืมอืม
ครับชาวบ้านที่อินผู้นำคือชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
อ่า
กลุ่มหนึ่งเหมือนประเทศไทยครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยกระตุ้นหน่อยนั้นเลยแต่อีกระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาไม่อินแต่เขาพูดไม่ได้
อืม
ผมคุยกับเพื่อนฝูงนี่เขาไม่อินแต่เขาพูดไม่ได้นะฮะเขาก็เลยอยู่เงียบๆผมถามว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงเพื่อนบอกเฮ้ยมีข้าวกินสามมื้อพอแล้วสุรัตน์อย่าคิดเลยมาก
อ่า ครับก็
มันพูดอย่างนี้จริงๆแต่ค้าขายพวกนี้
อืม
ยังฉลองวันเกิดยังไรอยู่แล้วแต่เพราะว่าจริงๆเนี่ยผม
อ่า
เคยเจอเหตุการณ์นี้เมื่อปีห้าสี่ผมอยู่ที่โรงแรมที่พนมเปญ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเรื่องเขาวิหารสมัยรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับเขายิงกันเขาวิหาร
ครับ อ่า
ผมไปประชุมที่พนมเปญ เรากำลังจะไปกินข้าวข้างนอกเพื่อนผมบอกสุรัตน์
อืม
ห้ามออกจากโรงแรมเรากินกันในโรงแรมนี้ตอนนั้นชื่อโรงแรมพนมเปญโฮเทล
อืม
เพราะ
ครับ
ชาวบ้านที่เดือดเนี่ยเห็นคนไทยพบพร้อมจะกระทืบเนี่ย มีเยอะเหมือนกันแต่เพื่อนผมที่เป็นคนกัมพูชาที่มีเหตุมีผลนี่เขาบอกเข้าใจเดี๋ยวก็จบไปในที่สุดก็จบไปตอนที่
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงที่เผาสถานทูตอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นแล้วจบไปแต่งานนี้เนี่ยมันมีเหตุผล ผลประโยชน์เบื้องหลังที่มันลึกซึ้งมากกว่าสองเหตุการณ์นั้น
อืม
ซึ่ง
อืม
มันจริงไม่จริงเนี่ยสังคมได้ยินแต่ว่าไม่มีอะไรที่การันตีว่ามันจริงแต่ค่อนข้างจะจริง แต่มันยังพูดไม่ได้นะครับแต่สังคมเขาจะเชื่อมันจริง นะฮะ มันเป็นผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังที่ที่ทำไม คนคบกันสามสิบปีต้องกล้าเล่นกันแบบนี้นะครับ
อืม
ถ้าเพื่อนผมที่คบสามสิบปีเอาคลิปส่วนตัวมาเปิดเผย อาจจะมีอะไรเยอะแยะกว่านี้เพราะว่าเราคลุกคลีกันเรานะทานข้าวเที่ยวด้วยกันอะไรมันมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเบื้องหลังนะครับ
อ่า ครับ
โอเค
อืม
แล้วนี้ทางด้านโลจิสติกเนี่ยผู้ประกอบการไทยณเวลานี้เนี่ยสามารถเลือกเส้นทางรถยนต์ผ่านลาวผ่านเวียดนามเข้ากัมพูชาได้ทางรถ
ครับ
ทางเรือมีเรือวิ่งอยู่ สี่ห้า ลำตอนนี้จากแหลมฉบังเข้าสีนุวินหรือเข้าท่าเรือเอกชนนะครับหรือเส้นทางหนึ่งไปขึ้นไซง่อนเพื่อ trucking เข้ามาแล้วเส้นทางปกติคือ Ocean Freight นะครับก็ไปที่สิงคโปร์ย้อนกลับมาอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Air Freight สำหรับสินค้าที่แพงๆ
ครับ
ก็ก็ไป Air Freight ได้อยู่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า มันโดนบล็อกจริงๆเราต้องทำมาหากินเนี่ย มีเพื่อนผมทำผลไม้เข้ากัมพูชาวันหนึ่งหลายสิบคอนเทนเนอร์มาก
อืม
พอกัมพูชาประกาศแบนผลไม้จากไทยปุ๊บเขาทำไงรู้ป่ะ เขาคุยกับเอเย่นที่เวียดนาม
อืม
ผลไม้แบบเดียวกันเลยนำเข้าจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรประมาณนี้ ส่งจากเวียดนามเข้าไปแทน แต่เก็บเงินประเทศไทย
อืม
นะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องผลไม้จากไทยแล้ว คนที่ซื้อใน
ทีนี้อาจารย์มาพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยว ผู้นำเขารู้แล้วก็จะมาบล็อกเขาอาจารย์หรือว่าเขาก็หลับตาข้างหนึ่งอยู่แหละ
ก็ก็เอาสิครับก็ว่าไปเลยก็ว่าไปเลยก็ก็ก็ว่าไปเลยก็ ชาวบ้านก็ ของแพงขึ้นทุกวันน้ำมันแพงทุกวันนะเราจะอยู่กันได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ไปขอน้ำมันจีนน้ำมันสิงคโปร์แล้วเนี่ย จะยืดได้กี่วัน
อืม
การที่เป็นแบบนี้มันผู้นำต้องเจรจากันผู้นำไหนทำประชาชนเดือดร้อนไม่ใช่ผู้นำที่ดี นะครับ
อืม
ยิงกันเนี่ยผมว่า ไม่ยิงหรอก ยิงไปก็เปลืองกระสุนแล้วมันไม่ประโยชน์อะไรผมว่าพยายามจะยื้ออยู่อย่างนี้แหละนะแต่ถ้าใครยิงก่อนช่วยไม่ได้นะถ้ายิงก่อนช่วยไม่ได้นะปืนปืนอย่าลั่นแล้วกันนะปืนอย่าลั่นแล้วกัน
อืม อ่า อ่า
ใครลั่นก่อนคนนั้นเป็นผู้ร้าย นะครับผู้ร้ายนะทั้งโลกก็มองอยู่นะครับแต่ว่า ลีลาของ ของฝั่งไทยกับกัมพูชาเนี่ย ด้วยความยุติธรรมเป็นคนละคลาส จริงๆ
อืม
อันนั้นลูกทุ่ง ลูกทุ่งยิ่งพูดยิ่งทำลายตัวเอง ของเราอาจจะพูดน้อย แต่ต้องเข้าใจนะว่ายิ่งพูดเยอะยิ่งผิดเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ยิ่งพูดเยอะยิ่งผิดเยอะ พูดน้อยดีแล้วอย่าไปบอกว่าเอ้ยทำไมไม่โต้ตอบทำไมอย่างนี้ ยิ่งพูดเยอะยิ่งผิดเยอะ ยิ่งเปิดช่องช่องจุดอ่อนให้เขาเห็นเยอะ ต้องต้องเข้าใจตอนนี้คนไทยต้อง support กันและกัน support ภายในประเทศ ยี่สิบแปดเนี่ยสนุกสนุกแล้วจบซะนะสนุกสนุกแล้วจบซะอย่าอย่าให้มันถึงกับวุ่นวายมากกว่านั้นเลยในที่สุด มันต้องมีการเลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้แหละผมว่าไม่เกินหกเดือน เอาอย่างนี้นะไม่เกิน
แล้วส่วน การค้าเนี่ยมันก็กระทบในระดับหนึ่งไม่กระทบทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีช่องทางที่จะผ่าทางตันได้ซึ่ง
ประเทศ
อาจารย์ก็จะเป็นคนที่จะช่วยชี้ทางการผ่าทางตันให้
ผม ชี้ทางครับสองสามวันในชี้ทางตลอดแล้วบางคนอาจารย์แนะนำรถทำให้ด้วยสิมาทำผมก็ทำให้แต่ผมชี้ทางให้แล้วเนี่ยไม่ใช่ผมไม่เป็นไรแต่ผมแนะนำเราต้องทำแบบไหนแบบไหน
อืม
นะครับมันมีช่องทางของมันอยู่แม้แต่ว่าสินค้าไทยโดนแบน
ได้ครับ
ก็สินค้าประเทศเพื่อนบ้านมาขายก็ได้เพราะคนไทยเนี่ยมี partner อยู่ทั่ว นะมีมาเลเซียสิงคโปร์มีมีหมดพวกนี้นะครับอันนี้คือทางออกในการผ่าทางตันของการค้าไทยกัมพูชา
ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับขอบคุณนะที่เอาโอกาสในการผ่าทางตันในสถานการณ์ที่เรียกว่าหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้หลายคน
ครับ
มองไม่เห็นทางออกอาจารย์เห็นแล้วก็แนะนำได้มาแนะนำในช่วงนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ